ข่าวเด่น จิตอาสาพระราชทาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกา นางจิรภาเชื้อดวงผุย พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมพิธีถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันอนันทมหิดล ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านใหม่สามัคคี หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองพิกุล อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปด นาฬิกา นางจิรภาเชื้อดวงผุย พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบึงบอระเพ็ด ณ ศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืด อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้มีส่วนราชการ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาภาคประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกิจกรรม เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีจิตสำนึกสาธารณะ ให้รู้รักสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อ รู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกัน โดยการร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆ ร่วมกันทำความดี พัฒนาท้องถิ่นของตน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน